เช่าอุปกรณ์บาร์ถ่างเรียกพี่แต้มเลย บริการให้เช่าบาร์ถ่าง หรือ spreader bar อุปกรณ์สำคัญสำหรับงานยกที่ต้องการความแม่นยำและการกระจายน้ำหนักกับพี่แต้ม suksomboon crane ครับ บริการนี้เหมาะสำหรับวิศวกร โฟร์แมนไซต์งาน หรือผู้รับเหมาที่ต้องยกวัตถุที่มีขนาดยาว มีความกว้าง หรือมีความเปราะบาง บ่สามารถให้สลิงบีบอัดโตชิ้นงานได้ ขอบเขตงานของบาร์ถ่าง คือการช่วยกระจายน้ำหนักของวัตถุที่ยก ป้องกันความเสียหายและรักษาความสมดุลครับ เหมาะสำหรับการยกคานเหล็กยาว การยกท่อขนาดใหญ่ การยกตู้คอนเทนเนอร์หรือตู้สำนักงาน หรือการยกเครื่องจักรที่ต้องการความสมดุลสูงครับ เฮาบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออกทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเฮาคือเจ้าของฮับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการประสานงานที่รวดเร็ว และวางแผนการยกที่ปลอดภัยสูงสุด สำหรับงานที่ต้องการอุปกรณ์ยกพิเศษ โทรเลย 24 ชั่วโมง 081 246 9298 แอดไลน์มาที่ @sbc.crane ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บ suksombooncrane.com เช่ารถเครนต้องพี่แต้ม suksomboon crane เท่านั้นนะครับ